คอมระเบิดซิมูเลเตอร์ กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัตแล้วก็เกม worldbox นี่ครับ กล่องโลกเลยใช่ไหม worldbox เนี่ยนะ โอเค เกมนี้เราก็ได้รับบทเป็น พระเจ้านะครับแล้วก็ต้องสร้างเผ่าพันธุ์ขึ้นมานะครับสร้างโลกจำลองขึ้นมา ผมเองก็เพิ่งไปเล่นแค่ครั้งเดียวนะครับก็ยังไม่รู้ ว่าในเกมมันมีอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไปดูพร้อมๆกันนะครับย่อหน้าแป๊บ เราสร้างโลกใหม่เลยดีกว่า create new world นะครับ มันก็ซูมเข้าซูมออกแบบนี้ได้นะครับโอเคไม่มีภูเขาเลยว่ะ มันจะมีบางเผ่าที่ชอบภูเขานะครับ โอเคเดี๋ยว เราสร้างภูเขาได้ไหม ภูเขาสูงและอันตรายได้เพราะฉะนั้นเอาตรงนี้มีภูเขาแล้วกัน โอเค มาดูกันนะครับมีเผ่าอะไรบ้างมี ในตรงไหนวะนี่ มีมนุษย์นะครับเอลฟ์มนุษย์ธรรมดาที่ต้องการปัจจัย4เอลฟ์ชอบต้นไม้และไม่ชอบออก ออก เป็นยักษ์ที่สะพรึงกลัวน่าสะพรึงกลัวและไม่ชอบมนุษย์ คนแคะ ชอบภูเขาและไม่ชอบเอลฟ์คนแคะมึงมาอยู่นี่เลยมีภูเขาอยู่ โอเค4สัก4คนนะครับออก เดี๋ยวเกาะคนแคะเล็กไปว่ะ เพิ่มให้ก่อนนะครับเกาะมันเล็กเกิน แล้วก็ปลูกหญ้าลงไป ปลูกเยอะๆนะครับแล้วก็ต้นไม้ เม็ดต้นไม้อันนี้นะมีผลไม้ด้วยผลไม้ด้วย เยอะๆเนี่ยต้นไม้อยู่ไหนวะหญ้าเมล็ดเห็ดต้นไม้อ่ะ อ๋อนี่ต้องเป็นปุ๋ยพืช ปุ๋ยต้นไม้โอเค เยี่ยมเดี๋ยวไปสร้าง ที่เกาะอื่นต่อนะครับ ออกมึงอยู่กันเงียบๆตรงนี้แล้วกันออก <laughs> โอเคโอ้โหออกโผล่มา ออกกระทืบสัตว์อื่นเลยออกมึงโหดจัง <laughs> อันนี้ก็เอลฟ์ละกันเอลฟ์ชอบป่านะครับไม่ชอบออกเอลฟ์มาอยู่นี่ โผล่มาปั๊บมันสร้างเลยเหรอ ส่วนมนุษย์ อยู่ตรงนี้แล้วกัน โอเคเดี๋ยวมันเร่งเวลาได้ไหม เร่งเวลาเร่งเวลาโอเคนาฬิกาทราย คูณ5ไปเลย แล้วมาดูกันนะครับว่าแต่ละเผ่าพันธุ์เนี่ยมันทำอะไรกันบ้าง ออกรู้สึกว่าจะไล่ตีชาวบ้านไปทั่วเลยวะเฮ้ย ไม่สร้างบ้านเลยหรือเกาะเล็กเกินไปเดี๋ยวเพิ่มให้ สัตว์เกิดออกแม่งทุบอย่างเดียวนะ <laughs> ออกแม่งเถื่อนวะ เดี๋ยวหญ้ามันแพร่กระจายแบบนี้ได้ด้วยเหรอ ไม่นะต้องหญ้าสีเขียวๆสิ เดี๋ยวเอาอันนี้ไปกินก่อนอันดับแรก มันเกิดบนดินนี้ไม่ได้เยี่ยมเอาเมล็ดหญ้าไปทั้งนั้น โอเค อ่าฮะออกจะได้แบบว่าเอาต้นไม้มาทำบ้านนะครับเฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่ขยายใหญ่เลย อย่า ต้องไม่มี มีแล้วมันขยาย โอเค อ่าฮะออกกำลังไปได้สวยนะครับ ตัดต้นไม้สร้างบ้านนะครับ ก็มีสัตว์ให้กิน มนุษย์ล่ะ อันนี้มนุษย์หรืออะไรเอามนุษย์นะครับ เพิ่มความใหญ่ให้มนุษย์หน่อย เกาะมนุษย์เล็กกว่า ไม่เท่าเทียมนะครับไม่เท่าเทียม นี่เชื่อมมานี่เชื่อมมานี่เยี่ยม หญ้าทีนี้หญ้า เอามันลามเองแฮะ โอเคแต่ไม่เป็นไรเรา เพิ่มความเร็วให้มันนะครับ นี่ เอา อันนี้ไปด้วย ต้นไม้เยอะๆแล้วก็ เบอร์รี่ เอ๊ะผมแยกมนุษย์กับเอลไม่ออกว่ะ อันนี้น่าจะเอลนะครับ เริ่มมีการ เขาเรียกว่าอะไรอะทำการเกษตรนี่ครับโอ้โห เดี๋ยวไปดูคนแค่ก่อนคนแค่ว่าไงโอ้โห คนแค่โคตรเจริญ เฮ้ยคนแค่มึงเจริญมาก โอ้โหไป ในถ้ามันเจริญไปได้สักระยะหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเชื่อมเกาะต่อหากันให้หมดแล้วเรามาดูกันว่าใครจะชนะนะครับเผ่าพันธุ์ไหน โอเคออกเริ่มทำการเกษตรนะครับ ส่วนทางมนุษย์ ก็ยังไม่ทำการเกษตรหรือว่าเพราะมันอุดมสมบูรณ์อยู่ เฮ้ย งูมีงูด้วยงูกัดตายเอาดี ตายไหมเนี่ย งูไล่ฉกงูไล่ฉก เฮ้ยมนุษย์มึงอ่อนจังวะ เอาแล้วเดี๋ยวเอลกับมนุษย์ไม่ตีกันนะครับ เอลกับมนุษย์รักกันอยู่ไม่เป็นไร คนแค่ล่ะ คนแค่โคตรเจริญ เจริญชิบหายเอาเดี๋ยว ลากเกาะไปหากันนะครับ มันเจริญพอดีหรือยัง ไป ออกไม่ชอบมนุษย์ เพราะฉะนั้น ปึ้ง เดี๋ยวจะมีการลุกลานไหมอันนี้ก็ ปึ้งโอเคเชื่อม เราเป็นพระเจ้าเราทำอะไรก็ได้ปึ้งเชื่อม โอเคเดี๋ยวให้ทางลัดกับเกาะมนุษย์ก่อนปึ้งเยี่ยม กลายเป็นประเทศอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยมีราชาด้วยเฮ้ยเพิ่งสังเกต เอาแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ออกไฟกับมนุษย์ไหมออก มนุษย์เหมือนมาท้าทายนะมาดูด้านเรา แต่ไม่เข้าไปว่ะ ไม่เข้าไปในดินแดนออก เฮ้ยพวกมึงรักสติกันจังวะ เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่ไปไม่ไปไม่ไปป๊อตป๊อตมนุษย์ป๊อตเนี่ยมนุษย์ป๊อตอยู่ตอนนี้ เอาแล้ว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  โฟคิงโฟคิงยกพวกตีกันโฟคิง โอเค อ้าว เดี๋ยวคนแคระกับออกถูกกันนี่หว่าใช่ไหม ออกไม่ชอบมนุษย์คนแคระไม่ชอบเอลโอ้ยสร้างผิด แล้วก็มนุษย์ก็อยู่กับเอลได้นะครับสร้างผิดสร้างผิดแย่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  ให้อีกทิศนิดนึง เอลตัวเล็กกว่ามนุษย์เหรอ โอเครู้สึกว่าสงครามนี้มันจะไม่ค่อยเกิดแฮะ ผมอยากเห็นสงครามเนี่ย ผมอยากเห็น เฮ้ยเรียก <laughs> มาดูไม่ทันนะครับ เอาแล้วเอาแล้ว ไฟกันแล้วนะครับโอเคโอ้หัวหน้ามนุษย์หัวหน้ามนุษย์ยังโหดเดี๋ยวกดตรงไหนดูวะนี่ไง ไปไหนละ เอาตายหมดซะแล้ว เอา อย่าบอกว่าคนแค่นะ คนแค่นะครับมีอะไรเนี่ยนักขุดเหมืองอ้วนฉุพิการมึงพิการด้วยเหรอชอบกินขนมปัง นี่จะดูหัวหน้ามันอะ หัวหน้า นักขุดเหมืองอัปลักษณ์ <laughs> อัปลักษณ์กันเลยทีเดียวพิการโอเค หัวหน้าออกล่ะโอ้ยออกแม่งแพ้แน่เลยว่ะออก โอเคมนุษย์เข้าร่วมกับคนแคระนะครับ โอเคออกแพ้แน่นอนแบบนี้ ไม่รอดนะครับเพราะว่าโชคร้ายนะครับอยู่ท่ามกลางศัตรู เรียบร้อยออกแพ้ไปแล้ว ที่เหลือก็เอลกับคนแคระเหรอ ที่เหลือมันก็เป็นพันธมิตรกันหมดเฮ้ยเอาแล้วเอลบุกมนุษย์แล้วนะครับ ไปเอามนุษย์มาช่วย เดี๋ยวเอาคนแคระมาช่วยมนุษย์นะครับเดี๋ยวใครช่วยใครกันเนี่ยกูงง ไม่ชอบออก ไม่ชอบเอลคนแคระตีกับเอล โอเค เพราะงั้นมนุษย์ก็ สุขสบายสิมนุษย์ไม่มีศัตรูอ่ะ ตอนนี้ก็มีแต่คนแคระกับเอลนะครับเอาไฟกันใหญ่เลย โอเคเฮ้ยคนแคระแม่งโหดเว้ย ออกโชคร้ายนะครับที่เกิดท่ามกลางศัตรู ไม่ใช่ท่ามกลางศัตรูหรอก ไอ้คนแคระไม่ชอบอยู่แล้วนะครับแต่มนุษย์เอ้ยแล้วออกก็ดันไม่ชอบมนุษย์ซะงั้นก็เละนี่ครับ อันนี้ใครอีกอะ คนแคระอยู่นี่หว่าโอ้คนแคระ มาบุกเมืองออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เอลรีบไปตีคนแคระสิอารยธรรมของแกกำลังรุ่งเรืองนะเนี่ยโอเคไล่ไฟแล้วนะครับ ไป go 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 Avenger Assemble อ้าวหัวหน้าแม่งวิ่งมาตายฟรี <laughs> เอ้ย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 ใครจะชนะวะ ห้ามไปที่อื่นได้ไหมอ่ะ โอเค เอลหรือมนุษย์เนี่ยมองไม่ออกแฮะ ไม่เป็นไรผมรู้ละศึกนี้ใครชนะ ดูความรุ่งเรืองของอารยธรรมเนี่ย ยังไงคนแค่ก็ชนะเนี่ยส่วนมนุษย์นะครับก็ไม่มีใครไฟ เพราะว่าถูกกันทั้งหมดกับเอลแล้วก็ คนแคระนะครับเฮ้ย ผมว่างานนี้อีกยาวอ่ะกูจะหาผู้อยู่รอดเพราะฉะนั้นเรามาดูอะไรที่น่าสนใจกันดีกว่าเนี่ยพวกนี้ก็เป็นสิงสาราสัตว์เนี่ยเดี๋ยวผมลองปล่อยภัยพิบัติลงมาดิปีศาจหิมะมีชีวิตโบราณ สิ่งมีชีวิตโบราณที่นำความเย็นมาสู่ผืนดินรอบๆตัวเกลียดทุกสิ่งที่มีชีวิต ไปเลยปีศาจหิมะมึงไปสัก4ตัวสิ กาก หอคอยน้ำแข็ง ให้กำเนิดปีศาจน้ำแข็งและแช่แข็งทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัว โอเค เรียบร้อยนะครับ กาก ปีศาจสิ่งมีชีวิตจากนรก โอเค โอเคเฮ้ยปีศาจโหดว่ะ ตายสู้คนแค่ไม่ได้ปีศาจตายโจร ตายโจรก็ตายนักเวทดำ เฮ้ยโหดอยู่โหดอยู่ได้เรื่องได้เรื่อง เฮ้ยเรียบร้อยนักเวทดำกู เรียบร้อยเนี่ย นักเวทดำแม่งยังโหด โอเค นี่แค่ปล่อยมาตัวเดียวนะ เรียบร้อยเรียบร้อยนะครับยุคเวทมนต์นะครับมาโหนะครับนักเวทดำโหดมาก และแล้วอารยธรรมของ เผ่าคนแคระก็จบสิ้นลงนะครับอ่ะเดี๋ยวดูตัวอื่นต่อนะครับ มนุษย์หิมะ แตกกานักเวทขาว นักเวทขาว เฮ้ยมันมาช่วยเขาว่านักเวทอ่ะ ไปซะแล้ว กากหมอผีหมอผี โอเคหมอผีหมอผี แตกไหม เฮ้ยหมอผีไม่แตกว่ะ เฮ้ยพายุเข้าพายุเข้า เรียบร้อยหมอผีแม่งปลุกผีมารัวๆนะครับจังหวะนี้ โอเคมีอะไรอีกหมอกาลโลก มาให้หมอผียิง เยี่ยมสุดท้ายนางไม้นะครับ เธอชอบดูหญ้างอก โอเค นางไม้ไม่เป็นศัตรูใครเลยว่ะ อ้าว ที่เหลือก็รู้สึกว่าจะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับซอมบี้เดี๋ยวเรามาดูกันวันหลังไหมหรือยังไง เรามาดูภัยพิบัติก่อนไหม ธรรมชาติและภัยพิบัติ เอาเป็นอันนี้แล้วกัน พลังทำลายล้าง TNT ไม่ระเบิด คือมึงต้องจุดใช่ไหม จุดใช่ไหมถึงจะระเบิด ระเบิดน้ำ ระเบิดเมื่อสัมผัสกับน้ำ โอเคแรงใช้ได้ พลุ ไม่ระเบิด ไม่ระเบิด ระเบิดทุ่น ระเบิดเมื่อมีคนมาเหยียบเอานี่ไป นี่ไปเยอะๆเยอะๆ เรียบร้อย มีแต่จิบจิบไว้ไปดูอะไรแปลกๆ Infinity Coin ลบสิ่งมีชีวิตออกไปครึ่งหนึ่งที่มี ธานอสงั้นหรือธานอสเหรอโอเคเอาไม่เป็นไร หุ่นยนต์ซานตาคลอสโฮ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  โอ้เดี๋ยวเวลาเร็วว่ะ เอาคูณ1คืน คอมระเบิด simulator เฮ้ยซานตาคลอสกวนตีนมากเลย อ้าวเอลมาตั้งรกรากตรงนี้ซะแล้ว เรียบร้อย เอลเรียบร้อยอ้าว โอ้ตรงนี้ล่มสลายเนี่ยเดี๋ยวมีอย่างอื่นอีกไหมอุกาบาต เละ เละ โบลิ่งหนักนะแต่เด้งได้ มันระเบิดด้วย ซาบอมบาไอเด็กนี่บึ้มได้ทั้งโลก คอมระเบิด simulator ประชากรโลกศูนย์สัตว์ดุร้ายหนึ่ง มันยังมีสัตว์ดุร้ายอยู่อีกเหรอ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ย ก็อยากให้ผมเล่นแบบไหนนะครับใน part หน้าคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับแบบว่าเป็น จะเล่นแบบไหนดีอ่ะเนี่ยผมไม่รู้อ่ะท่านผู้ชมเมนต์ไว้ได้นะครับ <laughs> ผมนึกไม่ออกจริงว่าจะเล่นเกมแนวนี้แบบไหน ใครมีความคิดดีๆนี่ คอมเมนต์ไว้ได้ข้างล่างนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับ bye สวัสดีครับเย้